นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลูกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์บุพการีผู้มีพระคุณต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารที่รักทั้งหลาย วันนี้เกล้ากระผมก่อพ่อพราหมณ์ ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์มหันต์ ภัยพิบัติโลกยุคโลกาภิวัฒน์ เหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่หรือที่มันจะเป็นไป ถือว่าเป็นการแสดงนานาทัศนะของพ่อพราหมณ์เองแต่เพียงผู้เดียว ส่วนพูดไปแล้วท่านทั้งหลายจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อก็ได้ มันเป็นสิทธิเสรีภาพของทุกท่านเองนั่นแหละ ในยุคนี้สมัยนี้ เหตุการณ์ ในหลายๆสิ่งหลายอย่างประการที่มันเกิดขึ้น กับชาติบ้านเมืองของเราก็ดี หรือที่เกิดขึ้นกับทั่วโลกก็ดี ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา แต่ว่า ไม่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาอย่างไรก็ตาม พอพราหมณ์สรุปสั้นๆว่ามันเป็นเหตุผลต้นกรรมของมนุษย์โลกเอง จริงๆแล้วมนุษย์โลกที่ได้กระทำกรรมเอาไว้ในโลกใบนี้ทั่วทั้งโลกนั้นทั้งที่เป็นอดีต ทั้งที่เป็นปัจจุบันทั้งที่เป็นอนาคต ก็จำแนกออกเป็นสองอย่าง นั่นคือกรรมที่เป็นกุศล กรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีทั้งหลาย ทั้งกายวาจาใจ การกระทำเหล่านี้เป็นพลานิสงส์เป็นบุญเป็นกุศล ที่จะทำให้โลกนี้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุขรุ่งเรืองขึ้นมาได้ แต่เนื่องจากว่ายุคนี้สมัยนี้ กรรมที่เป็นอกุศลกรรมที่เป็นบาปกรรมที่เป็นฝ่ายอธรรมฝ่ายมาร มันเยอะเสียมากจนเกินไป ครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ตารางนิ้วของโลกเลยก็ว่าได้ที่อำนาจแห่งอธรรมอำนาจแห่งมารนั้นได้แทรกซึม ไปหมดทั่วทุกพื้นที่ ทั่วทุกเขตคามประเทศทั่วทั้งโลก บรรดาพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบหรือคนดีทั้งหลายในโลกนี้ ก็อยู่ในสังคมนี้ยาก โดยเหตุนี้แหละ ภัยพิบัติทั้งหลายในโลกที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติก็ดี ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจากความจงใจจากความเจตนาที่มนุษย์โลกสร้างขึ้นมาเองก็ดี มหันตภัยโลกโดยรวมๆนี่แหละก็เรียกว่า มหันตภัย ล้างโลก ถามว่าเขาจะล้างจริงไหม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องอันเป็นที่รักทั้งหลาย ได้มองดูถึงความเป็นมาถึงความเป็นอยู่และความที่จะเป็นไปในอนาคต ถ้าว่าเปิดใจให้มันกว้างนิดนึง ลองไปมองดูรอบๆโลกสิ ว่าขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โลกนี้ มันได้เกิดความ วิบัติฉิบหาย ตั้งแต่ที่พี่โควิดเข้ามาแล้ว ตั้งแต่ที่พี่โควิด -19 เข้ามามันเปลี่ยนโลกทั้งโลก มันไม่ใช่แค่พี่โควิด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ต่างกระหน่ำซ้ำเติมโหมถาโถมโหมกระหน่ำชาวโลกอยู่ณปัจจุบันนี้ ยังไม่มีทีท่าว่า จะลดหย่อนผ่อนเบาลงไปได้เลยแม้แต่สักนิดเดียว ถ้าเกิดว่าทุกท่านทั้งหลายไม่เชื่อเนี่ย พ่อพราหมณ์เองก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะ ว่าเรื่องที่ออกมาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เราสามารถสัมผัสได้จริง แล้วพ่อพราหมณ์พูดมาก่อนหน้านี้เป็นเดือนกว่าแล้วตั้งแต่เริ่มคลิปแรกว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้น และมันจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็มองดูต่างๆทั่วโลกเถอะ นะครับสิ่งที่พ่อพราหมณ์อยากจะพูดก็คือท่าน พี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติชอบ ที่ท่านได้มีญาณอย่างรู้และมาบอกลูกหลานต่อๆกันมาว่า มันหมดเวลาแล้วสำหรับมนุษย์โลก ที่จะปล่อยตัวปล่อยตนปล่อยจิตปล่อยใจ หลงไหลเพลิดเพลินอยู่ด้วยความประมาท หลงไหลเพลิดเพลินกามโลกียวิสัย โดยที่ ลืมศีลลืมธรรมลืมบุญลืมกุศล เพราะว่าระบบกรรมล้างโลกที่เขาจะล้างนี้นั้น พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ก็ดีหรือแม้แต่พ่อพราหมณ์เองก็ตาม มีความเชื่อเป็นการส่วนตัวอย่างสนิทใจว่า ท่านล้างจริงๆแล้วล้างชนิดที่ว่า ไม่มีการที่จะ โอนอ่อนผ่อนปรนอันใดทั้งสิ้น หมายถึงว่าในประเทศเขตคามใดพื้นที่ใด ที่มัน มีอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมอยู่เยอะ มากพื้นที่นั้นก็อาจจะได้รับผลกระทบที่ มาก และก็ยาวนาน ยาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่า พอฤดูฝนจบอะไรจบแล้วมันจะจบกันมันไม่ใช่นะครับ ต่อให้ฟ้าฝนท่านจบฤดูฝนท่านจบภัยธรรมชาติจากดินน้ำลมไฟตัวใหม่ก็จะมา เดี๋ยว โรคระบาดก็จะตามมาสงครามก็จะตามมาขยายวงกว้างมากขึ้น ขณะนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยทั้งโรคระบาด ใช่ไหมทั้งโรคระบาดก็แพร่ขยายไปไม่หยุดไม่หย่อน ทั้งภัยธรรมชาติถาโถมโหมกระหน่ำ ชาวโลกยังไม่หยุดหย่อนทั่วทั้งโลก ไอ้คนเคารพเขาก็รบกัน ต่อไปเนี่ยคุณครูบาอาจารย์บอกว่ามันจะเกิด กาลิยุค คำว่ากาลิยุคหมายถึงว่าในแต่ละบ้านในแต่ละเมืองในแต่ละถิ่นในแต่ละที่ อำนาจเหล่ามารเหล่าอธรรมทั้งหลายมันกำเริบเสบสาร ในเมื่อมันกำเริบเสบสารเนี่ยมันก็จะออกมา ปฏิบัติการคำว่าปฏิบัติการไม่ใช่ปฏิบัติการดีมันก็ต้องปฏิบัติการร้าย เกิดการจลาจลปล้นสะดมกันไปต่างๆนานา เดี๋ยวก็จะเกิดข้าวยากหมากแพง อาหารในโลกมันขาดแคลน พออาหารในโลกขาดแคลนก็ไอ้ตามร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลาย ไอ้คนก็มันก็จะไปปล้นอะไรต่างๆนานา มันก็จะมีเกิดขึ้นมา คนก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ไอ้คำว่าทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามี อะไรมากมายหรอกมันก็เกิดจากกิเลสตัณหานั่นแหละ ซึ่งถ้าพูดไปแล้วมันก็ไม่มีวันจบวันสิ้น สรุปแล้วทุกท่านก็ดูฟังพ่อพราหมณ์แล้วก็ดูเอาเองแล้วก็พิจารณาเอาเองเถอะ สมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหมดเวลาแล้ว สิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดนี่อยากจะพูดให้แบบเราอะทุกท่านทั้งหลายเนี่ยหันจิตหันใจเข้ามาหาคุณพระพุทธเจ้าเถอะ หันจิตหันใจเข้ามาหาคุณพระรัตนตรัยเถอะ หันจิตหันใจเข้ามาหาคุณพระพุทธศาสนาเถอะ และดำรงตนดำรงตัวอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญา เมตตาภาวนา งัดเอาบารมีทั้งหมดที่เราได้บำเพ็ญมานั้นน่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในยุคนี้ เพราะยุคนี้เนี่ยพูดตามความเป็นจริงว่า คือ อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปว่าทำไมเขาถึงล้างทำไมระบบกรรมถึงล้าง ก็บอกแล้วว่ามันเป็นยุคกึ่งพุทธกาล แล้วก็เป็นยุคที่จะเปลี่ยนผ่านยุค จากยุคถิ่นกาขาวไปสู่ยุคศรีวิไล เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนไปถึงยุคศรีวิไลมันก็ต้องเกิดกาลยุคก่อน นี่แหละ ระบบกรรมท่านถึงต้องล้างโลกกินระยะเวลาเป็น10 ปียาว เพราะฉะนั้นทำใจเถอะ ใครทำใจได้ก็ทำใจใครทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านที่ได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าท่านก็มาเตือนเป็นระยะระยะ แต่ก็ชาวโลกก็ไม่รู้ว่าจะมีใครสนใจบ้างหรือเปล่า เป็นเช่นนี้ดังนั้นก็ ดินฟ้าอากาศดินน้ำลมไฟก็จะคัดคน โลกก็จะคัดคน โรคทุกอย่างก็จะคัดคน คนไหนที่ไม่พอที่จะ อยู่กับโลกใบนี้ต่อไป ไม่พอที่จะ ไปมี อยู่ในยุคศิวิไลต่อไปเขาก็จะเก็บจะกวาดออกไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ตอนนี้เนี่ยยังพอตั้งเนื้อตั้งตัวได้นิดนึง จะว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้เลยเสียทีเดียวมันก็ไม่เชิงอะนะ ไม่ว่าจะประเทศไหนไม่ว่าจะอาณาเขตประเทศไหนแม้แต่ประเทศไทยของเราก็เหมือนกัน ต่างก็ประสบชะตากรรมที่ไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ว่าประเทศไทยเราก็อาจจะเบาหน่อย เพราะว่าน้ำท่านเพิ่งมาน้ำท่านเพิ่งท่วม ก็ต้องทำใจเถอะในหลายๆจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ หรือไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆก็แล้วแต่เถอะ ยังไงน้ำก็ต้องท่วมฝนท่านก็ต้องมา เพราะเป็นฤดูของท่าน แต่ว่าน้ำในบ้านในเมืองเราในประเทศไทยเราเนี่ย ท่านก็ท่วม หนักขึ้นทุกปีทุกปีนะ ฮะ ถึงว่าฝนจะทิ้งช่วงก็ตามแต่ว่าพอฝนน้ำท่านจะมาท่านก็มาติดติดกันเลยเนี่ยพายุมาหลายลูกติดติดกันเลยเนี่ย ก็เป็นดังนี้ ดังนั้นก็ ขอให้ พี่น้องอันเป็นที่รักทั้งหลายเนี่ยได้พิจารณาดูว่า สิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดเนี่ยมันจริงไหม สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าวเนี่ยมันจริงไหม สิ่งที่เป็นห่วงมันก็มีหลายเรื่องหลายราวแต่มันพูดไม่หมด เพราะมันมีเยอะเหลือเกิน แต่พูดได้แค่คำเดียวว่า เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเกิดจากฝีมือเหล่าพญามารเหล่าอาธรรม นี่แหละ ฝนที่มันตกและมันท่วมน้ำมันไหลบ่ามันก็เกิดจากคนที่ตัดไม้ทำลายป่าเผาปงเผาป่าคนที่ถางคงถางเขาถางอะไรทั้งหลาย เอาไปสร้างบงสร้างบ้านไปสร้างเป็นรีสอร์ทเอาไป เป็นกันไปทั้งหมดทั่วทั้งโลก เวลาฝนท่านมาทีอะไรทีท่านก็ ไม่มีต้นไม้จะอุ้มน้ำใช่ไหมล่ะก็ตกมา ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ไอตอนนี้มันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่พอบทที่มันจะข้าวยากหมากแพงจริงๆอ่ะ เนี่ยช่วงก่อนสิ้นปี64ไปแล้วอ่ะ ก่อนถึงช่วงกลางปี64นะมันจะพีคสุดๆนะจะบอกให้ คือก็ไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยใครได้ละ ก็เพราะว่าอะไร บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่ชาวบ้านชาวช่อง ธรรมดาใช่ไหมล่ะเพราะเราเป็นแค่ชาวบ้านชาวช่องธรรมดาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ กลไกสำคัญมันอยู่ที่ผู้บริหารประเทศใช่ไหมล่ะ ถ้าผู้บริหารประเทศ ในแต่ละประเทศทั่วทั้งโลกเนี่ยอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในกุศลผลบุญคุณงามความดี เอาเห็นแก่ประโยชน์ ของประชาชนเห็นแก่ประโยชน์ของผืนแผ่นดินประเทศชาติ ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เอา จะเอาก็เฉพาะเงินเดือนกับเงินเบี้ยเลี้ยงต่างๆนานาแค่นั้น ไม่โกงกินไม่คอร์รัปชัน ไม่คดไม่โกงไม่กินเงินแผ่นดินไม่สูบเลือดสูบเนื้อประชาชน ขูดรีดภาษีประชาชน แต่เหตุการณ์จริงทั่วทั้งโลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงใช่ไหม ไอ้ใครที่มันมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินทั่วทั้งโลกเนี่ย นอกจากมัน โกงกินชาติบ้านเมืองโกงกินคอร์รัปชันโกงกินกันทั้งระบบโกงกินกันทั้งแผ่นดินโกงกินจนในแต่ละชาติเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว ยังไม่พอยังมาขูดรีดขูดเลือดขูดเนื้อขูดภาษีประชาชน อย่างหนักไงมันเป็นอย่างนี้ไป ทั่วทั้งโลก เมื่อมันเป็นอย่างนี้ไปทั่วทั้งโลกปุ๊บไอ้ความมั่นคงของประชาชนมันก็ไม่มี มันมั่นคงเฉพาะไอ้คนที่มันมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินที่มันโกงมันกินมันก่อรับชั่นกันทั่วทั้งโลกอะไรนั่นไอ้พวกนี้มันมีเงินมีทอง แต่ยุคนี้ขอโทษนะเสียใจ ต่อให้ท่านมีเงินมีทองท่านจะรักษาชีวิตท่านอยู่ได้เหรอ เนี่ยต่อให้ท่านเก่งมาขนาดไหนท่านใหญ่มาจากไหนแต่ท่านไม่ได้ใหญ่เกินกฎแห่งกรรมหรอก เดี๋ยวกฎแห่งกรรมก็จะกวาดล้างหมดทั้งโลกเนี่ยเลยจะบอกให้ ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถามว่าแล้วทำยังไงล่ะ <laughs> มีอย่างเดียวก็กลับตัวกลับใจซะ ถ้าใครรู้ว่ามีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินนะตั้งแต่ระดับเล็ก เล็กๆสุดจนถึงระดับใหญ่โตสุดอะ แล้วโกงกินชาติบ้านเมืองโกงกินภาษีประชาชนโกงกินเงินแผ่นดินโกงกินเงินคงคลังโกงกินต่างๆนานาทั่วทั้งโลกเนี่ย ให้ กลับตัวกลับใจซะ กลับตัวกลับใจซะเถอะ แล้วก็ให้เปิดโอกาสให้คนดีๆมีศีลมีธรรมนะเขาได้มาทำหน้าที่ ในการบริหารราชการแผ่นดินประเทศชาติมันจึงจะพอรอดไปได้ แล้วท่านคิดว่าถ้าท่านร่ำรวยจน โกงกินจนชาติบ้านเมืองไปหมดประชาชนเขาอยู่กันไม่ได้หมดทั้งโลกอ่ะท่านคิดว่าท่านจะอยู่ได้เหรอ <laughs> ก็อยู่ไม่ได้หรอก ไอ้รวยก็รวยท่านดู ประเทศจีนนะต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนอยากจะ ท่านก็ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เนี่ยพายุยังถาโถมโหมกระหน่ำน้ำท่วมเป็น 5-6 เดือนไปแล้วใช่ไหม แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นี้ก็บอกแล้ว ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อยากรู้ไหมนี่แหละเขาเรียกว่าวิบากกรรม วิบากแปลว่าผลกรรมแปลว่าการกระทำวิบากกรรมแปลว่าผลของการกระทำ ผลของการกระทำชาวโลกทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ตั้งตนอยู่ในศีลไม่ตั้งตนอยู่ในธรรมที่กินบ้านกินเมืองที่คดที่โกงที่คอร์รัปชันนานาสารพัดสารพันสารเพนี่แหละ มันจึงเลยทำให้พังพินาศกันหมดไปทั่วทั้งโลก ท่านผู้คุมกฎท่านผู้คุมกรรมท่านก็ทนไม่ไหว ท่านมองดูแล้วว่าถ้ามันเกิดมันปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปถ้าไม่ปราบไม่ปรามมันมั่งเนี่ย มันก็จะเหลิงอ่ะมันก็จะไม่รู้สึกรู้สาเลยว่ากฎแห่งกรรมมีจริงมันทำไปในโดยไม่อายชั่วไม่กลัวบาป สิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่งามสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมก็ถูกริดรอนถูกทำลายศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามก็ถูกริดรอนถูกทำลายถูกบิดเบือน คนดีๆทั้งหลายก็ ไม่มีสิทธิ์อ้าปากที่จะพูดหมดทั่วทั้งโลกนี่แหละ ผู้คุมกรรมผู้คุมระบบกรรมท่านก็เลยทนไม่ไหวอ่ะใช่ไหม เนี่ย ยิ่งท่านยิ่งพวกท่านทั้งหลายเนี่ยไอ้โลกพวกเหล่าพญามารพวกพญามารพวกอธรรมทั้งหลายนะหมดทั่วทั้งโลกนะ ยิ่งแต่ท่านปฏิบัติการหนักขนาดไหนยิ่งแต่ท่านทำร้ายทำลายโลกทำร้ายทำลายชาวโลกเบียดเบียนชาวโลกทำร้ายทำลายศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมทำลายความดีงามทำลายความชอบธรรมมากขนาดไหน ระบบกรรมกฎแห่งกรรม ได้แก่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ โรคระบาดไฟสงครามไฟกิเลสเนี่ยมันจะเผาผลาญพวกท่านเองให้ล้างผลาญให้หมดไปทั่วทั้งโลกนี่แหละ ท่านคิดว่ามันเป็นปกติเหรอ เปิดใจดูมั่งนะ แล้วก็ แล้วก็ ปรับตัวปรับใจยอมรับความจริงบ้าง ไอ้ที่ทำผิดพลาดไปแล้วนี่ ก็ถือว่ามันเป็นบทเรียน ก็ให้คนอื่นเขาเนี่ย ในแต่ละถิ่นที่ทั่วทั้งโลกเนี่ยนะก็ให้คนอื่นเขามามีโอกาส ในการสร้างสรรค์คุณงามความดีจรรโลงโลกจรรโลงสังคม ให้มันดีงามถูกต้องชอบธรรม เขียนกติกาขึ้นมาให้มันดีงามถูกต้องชอบธรรม ผลสุดท้ายนี่มันตายหมดโลกแหละเชื่อเหอะ ท่านเองก็อยู่ไม่ได้ ต่อให้ท่านรวยมาจากไหนท่านรวยก็จริงเดี๋ยวท่านอาจจะกลายเป็นยาจกเข็นใจก็ได้ เมื่อบทเวลาเขาพลิกจริงๆอะไรจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าท่านลองคิดดู ถ้าคนหมดทั่วทั้งโลกมันจนหมดอ่ะมันไม่มีเงินมันไม่มีทองอ่ะมันไม่สามารถที่จะยืนหยัดไปด้วยลำแข้งไปด้วยลำขาของเขาได้อ่ะเนื่องจากกลไกของรัฐกลไกของการบริหารจัดการแผ่นดินมันไม่ได้สนับสนุนมันไม่ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านชาวช่องชาวไร่ชาวนาชาวสวน ทุกผู้ทุกคนทุกภาคส่วนทั่วทั้งโลกเขามีการมีงานเขามีเงินมีทองเขามีความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตอ่ะ แล้วพวกท่านไหนคนมีเงินมีทองคนร่ำคนรวยทั้งหลายที่ผลิตสิ่งใดมาขายหมดทั่วทั้งโลกอ่ะท่านคิดว่าท่านจะขายได้ไหมล่ะ ท่านลองคิดดูดิ คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่น่ะ ถ้าประเทศชาติมันดี ถ้าทุกคนมันดีประเทศชาติมันดีคนมาบริหารมันดี มันซื่อสัตย์มัน ซื่อตรงมันบริหารราชการแผ่นดินให้มันดีให้มันงามให้มันถูกต้องให้มันเป็นธรรมให้มันชอบธรรม แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมเศรษฐกิจระบบการทำมาหากินหมดของทั่วทั้งโลกในแต่ละประเทศเนี่ยให้มันอยู่ดีกินดีมีความชอบธรรม หมายถึงว่าเราได้มั่งเขาได้มั่งต่างคนต่างได้สมมติในสินค้านั้นๆเนี่ย ไอ้คนเอาไปขายก็ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ให้เขาอยู่ได้มั่งไอ้คนที่รับซื้อ ทั้งหลายก็จากกำไรสัก100ก็เอากำไรสัก50 บาทพอ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็แบ่งกันครึ่งๆอย่างนี้มันก็อยู่กันได้ แต่ถ้าว่า ท่านเห็นแก่ตัว ใช่ไหมเห็นแก่ตัวอยากแต่จะได้เห็นแต่แก่จะได้แล้วในผลสุดท้ายถ้าชาวบ้าน ชาวนาชาวสวนตาดำๆหมดทั่วทั้งโลกอ่ะเขาไม่มีเงินนะ เขาทำมาหากินไม่ได้อ่ะแล้วพวกท่านผลิตสินค้ามาท่านจะขายให้ใคร ท่านผลิต รถผลิตสารพัดสารพันมาท่านจะขายให้ใคร เครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าอาภรณ์ท่านจะขายให้ใคร ใช่ไหมแต่ถ้าสินค้าแต่ถ้าชาวบ้านชาวช่องเขามีเงินมีทองเขาทำมาหากินคล่องเขามีเงินมีกำลังซื้อพวกท่านก็ยิ่งรวยขึ้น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  มันเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะก็เพราะว่า ท่านคอยดูเถอะวิบากกรรมมันมีจริง ไอ้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้หนึ่งในร้อยของเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าในช่วงระยะเวลา12 ปีนี้นะจะบอกให้ มันเปลี่ยนได้ ถ้าจะเปลี่ยนงั้นนะแต่ต้องเปลี่ยนพร้อมๆกันทั้งโลก เปลี่ยนอะไร ก็นี่แหละโดยเฉพาะไอ้คนที่มันมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินน่ะ มาสมาทานศีลห้าซะ มาปวารณาตัวเป็นพุทธมามกะซะ มาปวารณาตัวเป็น เห็นคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเห็นคุณพระรัตนตรัยเห็นที่พึ่งเป็นสรณะ หรือไม่ก็มาสมาทานศีลนะถ้าว่าทำใจเคารพคุณพระพุทธเจ้าไม่ได้คุณพระรัตนตรัยไม่ได้คุณพระพุทธศาสนาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ มาสมาทาน ประวารตัวประตนให้อยู่ในศีลดิ ตั้งมาเป็นระดับโลกเลย ตั้งสัตยาบันสัตยาอะไรอธิษฐานด้วยกันเลยบอกว่าเนี่ยทุกผู้ทุกคนจะรักษาศีลห้าจะรักษากรรมบท10เป็นเบื้องต้นน่ะ แล้วก็มีทานบารมีอยู่ในหัวใจทุกคนแค่นี้โลกจะเปลี่ยนภายในทันทีเลยภายใน1 ปี 2 ปีจะเปลี่ยนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนทั้งหมด จากว่าที่มนุษย์เนี่ยที่ทำลายธรรมชาติที่ตัดไม้ทำลายป่าที่เผาปงเผาป่าที่ทำ รุกป่ารุกแผ่นดินป่าที่โกงคอร์รัปชันของชาติบ้านเมืองต่างคนต่างถูกต้องต่างคนต่างเป็นธรรมต่างคนต่างชอบธรรม ต่างคนต่างที่สนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลซึ่งกันและกันเลิกตัดไม้ทำลายป่าเลิกเผาปงเลิกเผาป่าต่างคนต่างก็หันมาบำรุงรักษา เจ้าของ ไอ้ผู้นำในแต่ละประเทศก็ ที่นี่กรมป่าไม้มีอยู่ตั้งทั่วทั้งประเทศนะ ก็เพาะพันธุ์ต้นกล้ามงกล้าไม้มาสิประเทศละหมื่นล้านต้นหมื่นล้านต้นหมื่นล้านต้นแสนล้านต้นก็ว่าไปให้คนทั้งประเทศช่วยปลูก แค่นี้ไม่กี่ปีมันก็ทุกอย่างมันก็ฟื้นมาได้ ดินฟ้าอากาศมันก็จะดีขึ้นมาระบบเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาแต่ที่มันไม่ดีขึ้นมาก็เพราะว่าไอ้พวกท่านที่มีอำนาจทั้งหลายในโลกมันเห็นแก่ตัวไง พอมันเห็นแก่ตัว เนี่ยมันก็ร่ำไปรวยอยู่คนเดียวอ่ะแต่ว่ามันเอาเงินเอาทองจากภาษีประชาชนเอาเงินเอาทองชาติเอาเงินเอาทองแผ่นดินน่ะโกงกินไปหมดทั่วทั้งโลก โลกจึงวิบัติฉิบหายอยู่ทุกวันนี้ จริงนะ <laughs> ไอ้ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะจริงๆมันไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะคือพูดอยากจะให้ดีไม่ได้ว่าใครอ่ะนะแต่พูดออกไปเป็นกลางๆว่าที่วิบากกรรมเขาล้างโลกเนี่ยเพราะว่าเขาทนพฤติกรรม ของเหล่าพวกท่านทั้งหลายนี่ที่มีอำนาจเนี่ย อำนาจทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ใช่อำนาจแห่งธรรมะไม่ใช่อำนาจแห่งเทพอำนาจแห่งธรรมด้วย มันเป็นอำนาจแห่งเหล่าพญามารเหล่ามารเหล่าอธรรม คือท่านใช้อำนาจเนี่ย ในทางที่มันไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม ใช้อำนาจที่ทำลายความดีความงามความเจริญ ความถูกต้องความเป็นธรรมความชอบธรรม ทั้งปวงทั้งหมดในโลกนี้แหละนี่ มันก็เลยเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมไง เป็นเช่นนี้ ทีนี้ถามยังไงอะทำยังไงถึงจะรอดแก้ไขได้ไหมอะ จะบอกให้เลยว่าตอนนี้พูดมองไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้า มันเป็นไปไม่ได้ หรอกแต่พูดเฉยๆว่าแต่ท่าเนี่ยพูดเอาไว้ก่อนไง <laughs> ใช่ไหม โลกมันจะพินาศวิบัติฉิบหายทั้งหมดทั่วทั้งโลกเนี่ยเพราะน้ำมือของเหล่าพญามารอย่างพวกท่านเพราะน้ำมือของเหล่าอาธรรมเหล่ามารอย่างพวกท่าน เหล่าอาธรรมเข้าใจไหมอำนาจที่มันไม่เป็นธรรมเหล่ามารมารก็คือที่มันขวางอำนาจที่มันขวางความดีขวางความเจริญขวางความรุ่งเรืองขวางความถูกต้องขวางความชอบธรรมแถมทำลาย ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมทำลายคุณงามความดีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ไอ้อำนาจต่างๆเหล่านี้นั่นมันเป็น ย้อนกลับเข้ามาทำลายชาวโลก โลกให้พินาศฉิบหายเนี่ยคอยดูนะ ไอ้ที่ท่านเห็นเนี่ยบอกเลยว่าเด็กๆคือหมายถึงว่าอะไรหมายถึงเพิ่งเริ่มต้น หนังเพิ่งฉายตัวอย่างให้ดู แต่ถ้าบทมันพีคจริงๆมาเมื่อไหร่เนี่ยจะบอกให้เลยนะ ก็ไม่รู้ละ ก็ในช่วงระยะเวลาแค่เนี่ย แค่โอ้ย ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เห็น ว่ามันคืออะไร คนไหนรอดก็รอด คนไหนไม่รอดก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมนุษย์โลกมันทำขึ้นกันขึ้นมาเองเข้าใจไหม แม้แต่พี่โควิด -19 กับมนุษย์โลกทำขึ้นมาเอง เดี๋ยวนี้เวลาเขาจะทำสงครามกันอะไรกันเนี่ยเขาจะล้มกระดานกันล้มหมากกันเนี่ยเขาจะใช้อาวุธชีวภาพ คืออาวุธเชื้อโรค อาวุธชีวภาพอาวุธเชื้อโรคมันก็เขาก็ มีอยู่ใน แทบทุกประเทศประเทศที่เป็นฝ่ายมารฝ่ายอธรรมใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ย มันก็ทำยังไงก็ถ้าต่างคนต่างปล่อยมาท่านคิดว่ามันเป็นอะไรยังไงเกิดขึ้นใช่ไหม มันก็พังพินาศกันหมดทั้งโลกอะไรมันไม่ใช่อะไร นี่แหละมันก็เป็นอย่างเงี้ย เหตุผลต้นกรรมที่มาที่ไปมันก็มี ไอ้ฝนที่ท่านตกที่พินาศฉิบหายกันเพราะนี่แหละตัดไม้ทำลายป่ากันหมดทั่วทั้งโลกไง ใช่ไหม แล้วไอ้ที่ ไฟไหม้ป่าไม่เปิดไอ้ฝีมือคนนั่นแหละมันเผา นี่แหละก็เรียกว่าอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมท่านเข้าใจไหม ดังนั้นนี่เมื่อมันเป็นดังนี้นะครับ กล้าทำก็ย่อมที่จะกล้ารับ หมายถึงอะไร <laughs> ก็หมายถึงว่าถ้าอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเนี่ยเขากล้าทำเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาก็ต้องกล้ารับผล ผลก็จะออกมาอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละแต่ว่าที่เห็นเห็นนี่ก็บอกว่าเพิ่งไตเติ้ลเพิ่งเริ่มต้น ถ้ามันพีคจริงๆมันหนักกว่านี้เป็นร้อยเท่า ดังนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกันเอาเองก็แล้วกัน สำหรับพ่อพราหมณ์เองก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดอีกแล้วแต่ไอ้พูดเนี่ยไม่ได้ไปพูดบอกชื่อบอกแซ่บอกนามบอกอาณาเขตประเทศเขตคามชื่อแซ่ใครที่ไหนนะ ก็พูดบอกว่าไอ้ผู้ที่มันใช้อำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเนี่ย พูดเป็นกลางๆเนี่ยว่ามันเป็นต้นเหตุให้วิบากกรรมมันเขาล้างโลกมันเป็นต้นเหตุให้ระบบกรรมเขาล้างโลก ถ้าท่านไม่อยากพินาศฉิบหายไปมากกว่านี้ทั่วทั้งโลกอ่ะท่านหยุดการกระทำนั้นเสีย หยุดการกระทำอันเป็นบาปอันเป็นอกุศลกรรมนั้นเสีย หยุดการโกงกินคอรับชั่นชาติบ้านเมืองนั้นเสีย หยุดการขูดรีดเนื้อรีดไถประชาชนนั้นเสีย โดยเห็นแก่ลาภแก่ยศแก่เงินแก่ทองแล้วก็เอาเงินเอาทอง เอาเงินของแผ่นดินไปแบ่งกันสรรปันส่วนกันหมด ทั่วทั้งระบบเนี่ย ไอ้ความพินาศฉิบหายมันก็ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ ชนในชาติชนในโลก นี่แหละธรรมชาติเขาจะลงโทษ ลงโทษแล้วก็ ท่านคิดว่าท่านจะรอดไหมเนี่ยท่านคอยดูก็แล้วกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าท่านอยากรอดไม่ยาก หันหน้าเข้ามาหาคุณพระพุทธเจ้าซะ หันหน้าเข้ามาหาคุณพระรัตนตรัยซะ รักษาศีลซะศีลตามสถานะในศีล5และธรรมบท10ถ้าไม่เช่นนั้นก็คงจะแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมเพราะว่างานนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันเป็นวิบากกรรมของชาวโลกเอง สุดท้ายนี้ขออาราธนาพระบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบอาราธนาพระบารมีพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ และบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมด ได้อภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏฏะสงสารที่ปรารถนาในความดีทั้งหลาย ที่ปรารถนาในบุญในกุศลในคุณงามความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลาย ละขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองคล่องตัวทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ละอัตภาพไปแล้วก็ขอให้ หากไม่เกินกฎวิสัยไม่เกินกฎแห่งกรรมขอให้มีสวรรค์พรหมพระนิพพานเป็นที่ไป สมบุญวาสนาบารมีแต่ละรูปแต่ละผู้แต่ละนามเทอญ